สวัสดีแสวัสดีครับ Welcome back everyone to the Asian Life in USA เ d สส n ส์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 ส t ส e ส์ส์ a ์ส e a ์ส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  s ส a ส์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 า์ส์้์ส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 าส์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 ร์ส์สาส์ส์แ์ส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 ์ก์ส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 ์แ์ส์ส์สกส์สนส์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  เอ่อเขีนบออยู่บ้านเท้านาแนะนำเมื่อหน้าพวกเจ้าเวลาปิ้งแบ้หรือปิ้งแกะนะพวกเจ้าเฮ็ดอันน่ะบอนบอนกระดูกมันไหนนะถ้าหลายบ้านเทาใครจะสิลืบลืมเอาแต่ซีนมันเป็นบอเอาแต่ซีนซีนดมันเป็นบอแล้วเอากระดูกทิ้มเป็นบอหรือว่าไปต้มเป็นบอเมื่อหน้าพวกเฮ็ดไปได้แต่พวกเจ้าอยู่เมกาเนี่ยนะอันบอนกระดูกแบบนี้นะกระดูกแบบนี้เนาะให้มันมีซีนนี่ยนะโคตรแพงเลยพวกเจ้าซัมมี่เนี่ยใครสามารถซื้อได้ประมาณนั้นห้าสิบดอ์หรือร้อยดอนคนได้หนึ่งซัมนี่นะโอเค แพงเนาะโอเคเมื่อหน้าไปลองเฮ็ดเบอร์เด้อไปปิ้งเบอร์เด้อไปจ์จิลี่โอเคเมื่อนี้น้องจิลลี่จะไปไปปิ้งให้เบิรงเด้อไปปิ้งเพื่อเป็นอาหารแรงนั่นเองไวจ์จิลี่ Are you ready Yep Let's go โอเคน้องปั๊ดนี่น้องจิลลี่กำลังสิมาปิ้งให้เบิรงเด้ออ่าสิมาปิ้งแบนนี่เด้อโอเคจิลลี่ Let's go start it โอเค Let's start จิลลี่สาวปิ้งแบนนี่พวกแกาสาวปิ้งแก่เนาะอืม ว้าวหอมหอมจุลี t ท r n your face ไม่อย่างกินแรงเราบ่นแต่ละคนนอ้อนี่กำลังแฮวแฮวเฮวเดี๋ยวจุลีกำลังเฝ้าปิ้งแบ่อยู่เด้อเดี๋ยวจะน่ามาเจอกันเนาะ โอเคพ่อเจ้าตอนนี้น้องจุลี่์กำลังปิ้งอยู่น้องปิ้งไปปิ้งมาอยู่เด้อโอ้ติร้อนนิดนึงโอ้ติร้อนนิดนึงก็ได้กินก่นอ่ะเบิรงดู้นนะ่ะสาวปิ้งแบพพ่อเจ้าอือโคตรหอมเลยพ่อเจ้าปิ้งแบบนะเดี๋ยวอีกประมาณ ปิ้งประมาณสิบสิบประมาณสิบห้านาทีสามนาทีเด้อพวอเจ้าเด้อไปจิลลี่อย่าร้ายกินจิลลี่าโอเคอันนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้นะได้แล้วเดี๋ยวนี้นนปิ้งแล้วนี่ชุกแล้วเนี่ยปิ้งแบนนะพ่อเจ้านี่หอมหอมเด้อนี่เด้อพร้อมกับผู้สาวงามงาม,งามนี่ปิ้งให้กินเลยเนี่ยเอาเอาเอาลงไปละใส่จานใส่จานน้องเจลลี่ Uh huh. uh huh. นี่พ่อเจ้าหอมขนาดไปพไป, blender, ปร้องเฮ็ดบุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องไปบอกร้องเวลานะเอาซีนมันอย่าอย่าไปเอาแต่ซีนนะิ่งเอาปิ้งทั้งกระดูกไปนี่เด้อพ่อเจ้าแซ่แบแสบเลยนี่โอเคเซอร์จิลี่เราจะไปแฮปปี้อ่ะแมปช็อนี่พ่อเจ้าอันนี้ก็คือปิ้งแลมนั่นเองหรือปิ้งแบ่เนาะ เมื่อน,นี้น้องจูลี่สิมาสอนวิธีกินข้าวเหนียวนั่นเองไว้จูลี่ไว้โดนยิ้มเซ็ตสิ่งอืมมี The American girl I'm gonna teach you guys how to eat the lamb chop อืมอ่าเราบอกว่า huh. นานาคนอเมริกาสิมาสอนคนเอเชียวิธีกินปิ้งแบปปิ้งแกะแบบได้โอเค l i g ready จูลี่ Ready let's do i t a y i t o u want to take a part of the sticky rice make it into a ball in your hands อ uh huh. น้องจุล hmm. uh ีเราบอกว่าน่นะเฮ็ดข้าค้เข้าไปนี่ก่อนเนาะแล้วก็เอาเห็ดเอาแจ่มเห็ดใสอันนี้ของห้องว่าน่ะนะแจ่มเห็ดดิบหรือว่าคัภาษาไทยของพริกหนุ่มนั่นเองมนอือหือ n e a d y r a d e t w basil, number three, better, you know. How's that? Spectacular. Phenomenal. Don't you leave What's up? English today is phenomenal. This is spelled P H E N O M E N A L. Phenomenal. All right. And could you make, make a sentence, Julie? lamb chops are phenomenal. โอเคเนาะคำศัพท์ตัวนั้นเป็นบอหมายแปลว่าคุยเซเว่นมบอกคำเจลี่เฟลโนมอนัลแปลว่าโคตรแซ่บเป็นบอลลัในโลกนี่นะบบมี่ยังเทียบแล้วโอเคแบบลักษณะแบบนี้นะความหมายที่เนี่ยคำศัพท์ตัวนี้แล้วคุยพิ้งก์เมทเซนเทนอีกที The lamb chops are phenomenal ปิ้งแบ้หรือปิ้งแกนะ่ะโคตรของโคตรแซ่บพว่เจ้าเอาไว <c oughs> อา้อืมพเจ้าอืมอืมทำสาบด๋ม แล้วยังกินแรงแลวบ่พวกเจ้าซีก็อบอกตลอดบอก,กว่าความสุขกันนะบางครั้งเขาอย่าไปแรน้ำคนคนอื่นหรอกแกเห็นคนอื่นมีความสุขเห็นคนอื่นน่ะนะแบบไฮโซโลโซโลเห็นคน,นแบบตามประเทศนู่นนั่นสินะ่ะบอนะ้องความสุขนะ่เข้ากับคนเขากับคน,บคนทุกคนเป็นคนขึ้นกันก็นาจะบอกต่างแต่ว่าเขาสิสันหาความสุขแบบไดก็จะบอก เขารวยเขาก็มีความสุขแบบเขารวยเขาจนเขาก็มีความสุแขแบบเขาจนบ่พยายามคน้นหาตัวเองให้มันเจอพวกเจ้าโอเคอืมโอ้โคตรแซ่บพวกเจ้าวายู่ไรสติ๊กกี้ไรจ์เลยสติกกี้ไรซ์ส s fun to e a อ i ท it's something different not what we usually have here usually just have regular rice and i think it goes really good with any like if you're pairing it with any like fried or grilled meat it goes really good <laughs> ธรรมดาบ้านเขาต้องโซต้องเห็นเฮทไอจูลี่เบิ่งน์นโนวีที่กินข้าวเหนียวแต่เมื่อนี้นี่ยโกงกันข้ามกันบอ mm hmm. จูลี่แล้วสอนคนบ้านเขาคนเอเชียกินข้าวเหนียวได้ปะแกา <laughs> ไว้จูลี่ mm hmm. อืมกินกับใบบัวลราพาร์ดัพวเกเจ้าใบภาษาอังกฤษกับห้องเบโซ่ใบบัวละพาร์ดกับห้องใบเบโซ่แกวเขาอยู่สปาเบโซ่ แม่ใบบัวละพามีความสุขมชืัน เคยกินระบาอนะแกะพวกเจ้าขันไปบุเคยกินกับไปลองเมือเด้อปิ้งแกะเด้อรือบ้อขันบ่มีแก่แกะกับแบมกันคือกันนั่นแหละมันรสชาติคือกันเนาะอืมคอยคิดไดานะมันจะเป็นนุ่มๆเนาะแต่ว่าอยู่ไม่กาเนี่ยสิ้นแกะเนี่ยแพงที่สุดโอเคสิ้นงัวงสิ้นควายสิ้นหมูสิ้นไก่เนี่ยโคตรทึ่งเลยพวกจยำแต่ว่าแกะนี่แพงนี่พวกเจ้าแก้วเนาะอ่าพริกหนุ่มมันนะภาษาไทยมั่ง คันภาษาลาวกับแียมังคุดดิบมันบอกเผ็ดๆแต่ว่าก็โอเคแซ่บเมื่อกินปิ้งแก่เนี่ยกินกับแกงมังคุดดิบเด้พวกเจ้าได้วิธีเอื้อเอื่อบก็คือให้น้องเอื้อเอื่อห้อยอบนะใส่คางวันสีไคลอย่างแล้วแต่เนาะ โอ้โหพวกเจ้าจุลิย์ยูแฮปปี้ That was delicious Thank you, Sai. โคตรแซ่บเลยพวกเจ้าน้องจุลิย์มีความสุขหลายเนาะคอยกันมีความสุขเนาะกินกินอาหารแบบบ้านเฮานะมันบ่ล่ะกินอย่างแล้วแต่เฮาสิบ่ลืมอาหารบ้านเฮามันบ่กหล่ะไว้จุลียอืมถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หลายๆเด้อไว้จุลียอินได้ไลค์ like and subscribe down below for more videos guys mm-hmm okay so I'm gonna bye bye now check my now check my okay bye bye